วิธีสังเกตเมื่อพลังงานภายในของเรายกระดับขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมีการรับรู้ทางจิตมากขึ้น และมีศรัทธาต่อกฎทางจิตวิญญาณมากขึ้น คุณจะรับรู้ได้ไวต่อคุณสมบัติของการสั่นสะเทือนที่อยู่รอบตัว และผลกระทบที่มันมีต่อคุณมากขึ้น การใช้ชีวิตของคุณจะถูกขับเคลื่อน ให้คุณเป็นคนช่างเลือกสรรกับสิ่งที่คุณปรับจูนเข้าหาเพิ่มมากขึ้น ทางเลือกที่คุณเลือกทั้งหลายแหล่จะเป็นไปสู่การเคารพนับถือ และเก็บรักษาความสุขภายในให้มากขึ้นกว่าเดิม รับรู้ว่าที่ไหนควรอยู่และอยู่ร่วมกับใคร สิ่งใดที่คุณกำลังทำและอะไรที่มันกำลังทำกับคุณ คุณจะสามารถกำหนดได้อย่างซื่อสัตย์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คุณรู้สึกดีหรือไม่ ถ้าไม่แล้วล่ะก็ คุณก็จะมีความกล้าหาญเพียงพอที่จะก้าวออกมา แม้ว่ามันจะรู้สึกว่าไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน พอคลื่นพลังงานภายในของคุณถูกปรับจูนเอาไว้อย่างดีแล้ว จู่ๆ คุณอาจจะมีความรู้สึกโหยหาที่จะเข้าสู่ความเงียบอย่างท่วมท้นรุนแรง เพราะว่าคุณพยายามโดยไม่รู้ตัวที่จะฟื้นคืนความแรงของการสั่นสะเทือนในตอนที่มันไหลซึมผ่านออร่าของคุณ ความสนใจของคุณกำลังเคลื่อนย้ายออกจากโลกกายภาพและอัตตาของคุณ และคุณกำลังปรับจูนเข้าสู่ภายในและขึ้นสูงไปสู่ตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ถ้าหากคุณไม่มีความสงบเงียบภายในที่เพียงพอแล้วล่ะก็ คุณจะไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงภายในหรือผู้ชี้นำภายในของคุณได้เลย ดังนั้นความโหยหาของคุณสำหรับความเงียบ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าช่องเปิดรับทางธรรมชาติของคุณนั้นกำลังเปิดเข้าไปสู่ความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณแล้ว ดังนั้นในนามของการรักตัวเองแล้ว จงรับฟังต่อจิตสัมผัสของคุณ ถ้ามีบางสิ่งกำลังเรียกร้องหาคุณ จงอย่าลังเลที่จะติดตามมันไป ถ้ามีบางสิ่งที่รบกวนคุณ จงดึงตัวเองออกจากมัน จงรับฟังสิ่งที่ประสาทสัมผัสของคุณบอกกับคุณ และสิ่งที่มันเรียกร้องต่อคุณ จงให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ภาพ เสียง รวมถึงความรู้สึกของสิ่งเหล่านั้นที่คุณมีต่อมัน ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังงานหรือการสั่นสะเทือนที่เข้ากันไม่ได้ หรือถ้าบางสิ่งที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวฉุดรั้งคุณ ให้เอามันออกไปหรือนำมันไปทางอื่น ทันทีที่ความรวดเร็วในการเปิดรับทางหยั่งรู้ภายในของคุณถูกปลุกให้ตื่นขึ้น คุณจะเริ่มถูกดึงดูดเข้าไปหาสิ่งต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ ซึ่งให้ความรู้สึกแห่งการบำบัดเยียวยาแก่คุณมากกว่า เพราะอัตตาตัวตนนั้นทำให้ประสาทสัมผัสของเราตายด้าน เราจะไม่สามารถอดทนต่อความรุนแรงได้ เพราะมันเข้ากันไม่ได้กับจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องได้รับความกลมกลืนและความสวยงาม เพราะความจำเป็นที่วิญญาณภายในของเราต้องได้รับ คือความสวยงามและความเบิกบาน ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชพราว โค้ชจูนปลดล็อกจิตชีวิตใหม่ ขอขอบคุณบทความจากโค้ชพราว และขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ